สวัสดีครับ ผมนายชูเกียรติ กิจบริรักษ์กุล รหัสพระอริยะ หกหกศูนย์สี่สี่เก้า ในการปฏิบัติของผมนั้น มีคุณแม่ครูโสภาพุทธิเอก เป็นผู้ฝึกสอนชี้นำในการปฏิบัติครับ ช่วงแรกในการปฏิบัติแม่ครูได้ส่งการบ้าน ให้ผมจับพระจับภาพพระ และก็แผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ จนกระทั่งผมสามารถที่ปฏิบัติผ่านช่วงนี้ไปได้ครับ แล้วภาพพระก็หายไป แม่ครูเลยให้ลองเปลี่ยนเป็นจับภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำดู ซึ่งผมก็ไม่สามารถทำได้ ผมเลยเปลี่ยนเป็นภาพหลวงปู่ปาน ซึ่งสามารถจำภาพได้แนบสนิทใจมากกว่าครับ การฝึกของผมผมก็เน้นฝึกแบบอารมณ์สบายๆครับ ตัดความกังวลทุกสิ่งออก จนกระทั่งก่อนได้อารมณ์พระโสดาบัน ผมเห็นภาพหลวงปู่ปานกับสมเด็จองค์ปฐมเป็นองค์สีขาวๆสบายตาครับผม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเย็นโล่งโปร่งสบายดีครับ